สวัสดีครับประกวดพระสมเด็จหมายเลขสองร้อยห้าสิบเอ็ดครับ พระที่เห็นนะครับเป็นพระพิมพ์ใหญ่สุโขทัยกำแพงเพชรครับ ใบหน้าเสี้ยมนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ เป็นทรงลักษณะชะลูดอกผายแต่พอมีร่องสังคตินะครับทางเฉียงบริเวณนี้สอบตรงบริเวณนี้เฉียงเล็กน้อยนะครับ เวลาเราดูนะครับ องค์นี้จะเป็นกลุ่มที่มีสนิมแร่เยอะนะครับ มีสองด้านด้านหลังก็มีลักษณะของพิมพ์พระนางพญานะครับ เราเห็นได้ว่าพระนะครับตรงนี้มี บริเวณที่นูนขึ้นเป็นลักษณะกรอบเส้นได้ ซึ่งนี้อยู่ในลักษณะพระที่เป็น พิมพ์ยุคปลายนะครับ ตรงนี้ก็มีลักษณะของ นะครับร่องรางน้ำตื้นๆอยู่นะครับ แข้งสันเห็นชัดเจนนะครับ ผงวิเศษกระจายอยู่เต็มองค์ครับนะครับเราเห็นได้ว่าบริเวณนี้นะสนิมแร่พระสมเด็จดำนะครับ จะมีผงวิเศษสีขาวก็ดีสีออก ขาวนวลเหลืองก็ดีกระจายอยู่เต็ม องค์พระนะผิวเนี่ยจะเหมือนกับ ลักษณะของโคกหินนะครับเราดูนะครับเพราะอาศัยของประกายที่เป็นผลึกเข้ามาด้วย แต่องค์นี้นะครับจะเห็นลักษณะของดอกแร่อยู่นะครับ ซึ่งดอกแร่เหล่านี้เนี่ยครับเวลาเรา สแกนเนี่ยนะครับค่าจะมีค่าของเงินผสมอยู่ด้วยนะครับ และแร่อื่นด้วยที่ไม่ใช่สนิมของแร่เหล็กอย่างเดียวนะครับ บริเวณนี้จะเห็นแข้งสันชัดเจนนะครับ จากนั้นนะครับก็จะเห็นนะครับองค์ประกอบต่างๆขององค์พระนะครับ โดยซุ้มก็ดีนะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าพระเนี่ยมีลักษณะหด ยุบบ้างบางส่วน และผิวผนังเนี่ยมีลักษณะของปูนเปลือกหอยอยู่นะครับ ส่วนบริเวณนี้ก็มีหินดินหยกเขียวอยู่ด้วยนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สวยมีองค์ประกอบสมบูรณ์ครับ